พญานาคพ่อพญานาคทำให้คุณแก่เขา เออเราก็ฟังเหตุผลนะโยมนะเอาเอาพูดถึงพูดถึงเหตุผลของเขาให้ฟัง ว่าพญานาคเนี่ยแม้เราจะไม่เห็นตัวเขาก็จริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจตกใจ
แต่ทำเครื่องบวงสรวง ที่เขาเป็นอยู่ได้ทุกวันนะเพราะบวงสรวงพญานาค
พ่อขี่ช้างเหรอ
พญานาคน่ะไม่ใช่
ฮะ
เสียงอะไรดิ
นาคกินปลาอย่างที่เราเข้าใจเข้าไป พญานาคเป็นเทวดาชั้นหนึ่งใน
เสียงอะไรเดิน
ท้าวจาตุมหาราช
ขยับ
นะท้าววิรุฬหกหรือวิรุฬปักขะวิรูปักขะคือพญานาค เป็นประธานเป็นเทวดาชั้นจาตุเป็นพระอริยบุคคล เขาบูชา บูชาพญานาคบูชา เครื่องบวงสรวง เขาเป็นอยู่มีอยู่มีกินเพราะอาศัยเครื่องบูชาพญานาคเออ
อืม
นี่มีเหตุมีผลนะโยม นะ เพราะฉะนั้นคนจะนับถือใครต้องรู้จักสิ่งนั้น
นี่
อย่างนี้เขาเรียกว่าการนับถืออย่างนี้เขาเรียกว่า
นี่ดูเจวัด เหยียบงวงตัวเอง
ประกอบด้วยปัญญาถ้าเรียนอภิธรรมเขาเรียกว่าญาณสัมปยุต
เหยียบงวงตัวเองให้ออกน้ำ นี่เล่นดิน
ประกอบด้วยปัญญา ทำไมเราต้อง
เล่นดินแล้วเออฮอนเด้อเวีย
กล้วยกล้วยเพราะต้นกล้วยมันให้คุณจะให้ลูกให้ผล
ฮอน
ไม่ได้เล่นน้ำ
แต่เราต้องอุปมาต้นกล้วยต้นกล้วยมันให้สุก
อืม อย่าเป่าใส่เจ้าของ
เมื่อมันสุกไม่สุกต้นกล้วยถ้ามันฝาด
ไป เตือ
เอามาบดเป็นยาแก้โรคกระเพาะในลำไส้นะเห็นไหม
ไปเล่นน้ำไป
โอ้ต้นกล้วยยังอ่อนมีมีหยวกยังไม่ออกดอกออก